ค่ะ
เอา เราก็
ค่ะ
จะเดินทางกลับนะท่าน
ค่ะ
ถ้าบ่เห็นยาย ยายก็สิเอิ้นเอาดอก
ได้ ได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอา เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ อ้อ ลืมมอบข้าวสารนั่นเด้อ ข้าวสาร
เด้อ ข้าวสารยายไล่ 5 กิโล
เพิ่นฝากซื้อมา 5 โล เออ ข้าวสาร เรียบร้อยแล้ว ครับ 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 ตา เอา
เนี่ยใส่ไร แต่หนูอยู่ไหน ไปล็อกรถอยู่เนาะ
ดินแล้ว
รถล็อก
เออ หลังคนล็อกอยู่ละ เอา เพิ่นก็สิเมือบัดนี้
ฮะ ค่ะ
ครับ ครับ
ไปหานะ ถ้าเห็ดออกนะ
เออ เอา เมือ เมือ
อย่างนี้ ถ้าเห็ดออกลูกจะไปหา
เออ
จ้า เฮ็ดเอาตา ค่ะ เฮาขยันเฮาก็ได้ จ้า หนูก็ยังเฮ็ด ไปหาเห็ดขาย หนูก็ยังไป ค่ะ ค่ะ ไปหากุ้งหาหยังขาย
เดี๋ยวแนะนำก่อน ก่อนที่จะเดินทางกลับ สมมุติว่าไฟดับเด้อ มันตู้ตรงนี้มันจะตัด ถ้าเกิดมีฟ้าผ่าหรือว่าไฟช็อตนะ แล้วเจ้าต้องเอาแบบถังน้ำมาปีนขึ้นไปสับสวิตช์ขึ้น ถ้ามันดับอะนะ ถ้าบ้านนี้ดับแล้วบ้านโน้นไม่ดับ แสดงว่ามันสวิตช์ตรงนี้เนี่ยมันตัดลง ถ้าไฟมีปัญหา เออ มันเป็นบ้านแบบรุ่นใหม่ แม่น เออ เออ บ่แม่นไปเสียเงินจ้างช่างเด้ เออ ไฟดับ ไปช่างมาเบิ่งเนี่ย เขาบายได้ 200-300 นะ
อันไฟช็อตหม้อมื้อนั้น
มื้อนั้นบ่ มื้อวานก่อนน่ะนะ อ๋อ หม้อเสีย
หม้อเสีย ไปนั่งให้เจ้ามาให้เจ้ามันอันโอ้แม่นไปต้มหม้อมันก็เลยว่าโอ้เป็นไฟ
อ๋อ อ๋อ แต่การไฟฟ้ามาเปลี่ยนให้ เสียเงินอยู่บ่ เออ เอา ดีแล้วล่ะ เออ
เป็นหยังว่าก็ไปหาที่นั่น
เอา เบื้องต้นการใช้งานก็มีตรงนี้แหละ ถ้าเกิดไฟช็อตฟ้าผ่าอย่างเนี่ย มันสิตัด สวิตช์มันจะตัดลง เพราะมันมีสายดินอยู่ มันบ่ช็อตดอก เออ ตรงเนี้ยผมก็ต่อสายดินให้แล้วบ้านเนี่ย เออ มันเฮ็ดให้อย่างดีแล้ว ระบบไฟ ถ้าสมมติบ้านหลังนี้ดับ แล้วบ้านหลังเก่าบ่ดับ แสดงว่ามันสับตรงนี้ลง ต้องปีนเอาขึ้นไหม ยกคัทเอาท์มันขึ้น เออ เออ เดี๋ยวบัดเสียเงินได เออ
เจ้าของบ้านต้องทำเองนะ
เป็นจังใดนอนเฮือนใหม่เมื่อคืนนี่คักอยู่บ่ นอนส่วนโตครั้งแรกเป็นไดยิ่ง
นอนบ่หลับแล้วเอา
นอนบ่หลับบ่ มันเป็นได ล็อกห้องไผห้องมันอยู่บ่ เออ แล้วได้มันเยี่ยวใส่บ่อนนอนอยู่บ่ เออ เออ ไอเอ็นเพชร เออ เพชรมันยังเยี่ยวใส่บ่อนนอนอยู่ เออ พัดลมก็คนละโตแต่ว่าเนาะ เออ เอา เออ ห้องน้ำได้อาบน้ำอยู่นี่แล้วบ่ อาบแล้วผู้เดียวแล้ว แต่เจ้าได้อาบอยู่ตรงใดเจ้า อาบเก่า เฮือนเก่า เออ ยังบ่ชิน บ้านหลังอื่นที่ผมไปเฮ็ดก็จังซี่ล่ะ เออ ยังบ่กล้าอาบน้ำ ยังบ่กล้าแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ เออ บัดประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว เอาละเริ่มชินบัดนี้ เออ ยังบ่ชิน เออ เออ เอา ปกติอาบน้ำไปใส่ผ้าถุงเนาะ เออ บัดทีนี้บัด เออ เออ เอา พุ้นแหละ บัดนี้น้ำมีโอกาส เป็นปีพุ้นแหละ กว่าสิมีโอกาสได้มาเยี่ยม เออ ขออย่างเดียว ทำความสะอาดหน่อยเด้อยาย ถูหน่อยเด้ เพราะว่าหยังฮู้บ่ เพราะบ้านแต่ละหลังที่ไปสร้างให้นี่ บัดยามไปเยี่ยมเนี่ยเละ บ่เก็บถังขยะ บ่ถูจังซี่นะ อยากให้ถูเฮือน เออ
เฮือนงามก็ต้องให้มันสะอาด บ่ได้ว่าเป็นหยัง เงินทองก็บ่อยู่ได้ เฮือนสกปรกแล้ว
แม่น แม่น แม่นครับ
เพิ่นบ่ได้ให้มีเลยเด้
เออ
แล้วก็เก็บต้องให้เป็นสะอาดเรียบร้อย แขกคนมาเฮาบ่ฮู้ได้ว่าเพิ่นสิมามื้อใด เออ มาเบิ่ง โอ้ เฮือน
เอาโจมไปใน
สะอาดเนาะ เพิ่นว่า
เอาไปไว้
บัดยามสิไปไสก็ล็อกเฮือนได้ใด เขาเจ้าลอยเอาของเด้ นี่ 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 ห่อปลาแล้ว ผมลืมไว้นี่ เออ พระเจ้าก็ใส่กุญแจ อย่าดื้อนะลูก เข้าใจไหม หลังจากนี้จะไม่ได้เห็นลุงบ่อยๆแล้วนะ เออ อาจสิเห็นอยู่ปีหน้าพุ้นละ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เออ
กล้วยก็ไปโรงเรียนเด้อกล้วย
เออ
อย่าหยุดเรียนได้
แล้วก็พากันย้ายอันเสื้อผงเสื้อผ้าเอามาห้อยอยู่นี่เด้อยายเด้อ
คุณเด้แนวห้อยก็เฮ็ดให้แล้วข้างหลังคุณ
เอาหลังจากนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุข
อีหยังก็มีหมดแล้ว
ฝนตกฟ้าฮ้องบ่ต้องไปแล่นหาหม่องหลบแล้วบัดนี้ เออ
ปิดประตูไว้แล้วก็แล้ว
ปิดประตูแล้วก็แล้ว นี่หน้าหนาวสิมาฮอดนี่ ลมมันสิเย็น เฮาปิดประตูปิดหยังแล้วอุ่นบัดนี้ เออ บ่ต้องไปผิงไฟแล้วปิดประตูปิดหยังเลยอุ่นแล้วบัดนี้
แม่สิเฮ็ดอยู่ไสอีกบัดนี้ต่อไปบัดนี้
ยังไม่รู้ ต้องไปชิงกันเอาครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไปเบิ่งไว้หลายหลัง แต่ว่าต้องดูก่อนว่าหลังไหนที่มันเดือดร้อนมากที่สุด
โอ้ ต้องเลือกเอาที่เดือดร้อน
แม่น ก็จะมาให้คะแนนว่าหลังไหนสิชนะ
โอ้
เออ
ต้องมีผู้ใหญ่ผู้ช่วย
แม่น บ้านหลังนี้ก็ก่อนที่จะมาสร้างก็ดูไว้ประมาณสามสี่หลัง เออ หลังนี้นะชนะการประกวด
ก่อนหมู่
เออ ก็
ลูกหลานมาดามซากิ
เออ ชนะการประกวด
อ้าว นางฟ้าตกสวรรค์เลย
เอา ผมก็สิไปซอยหลังต่อไป
จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
ครับผม
รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกเด้อจ้า
สาธุ สาธุ
ใจดีทุกคนก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
ครับ
ที่ซอยเขา
สาธุ
พันล้านเด้อมาซอย
ครับ
ผู้ใดมาเฮ็ด
เออ
ให้รวยทุกคน สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อจ้า
เอา
ใจดีทุกคนจ้ะเนี่ย
ก็น่าสิบ่มีหยังขาดเหลือแล้วล่ะ น่าสิโอเคหมดแล้ว ครับ ไปแล้วเฮาจะได้เมือเนาะ เออ ไปอันนี้ไหม ของอยู่ในรถ ของคุณตาวิเชียร ไปมอบให้แกเลยไหม ไปเลยก็ได้
ตาหนูเป็ดเด้เมือเลยบ่
ตะกาบเด้ไปอยู่บ่ตะกาบ
ไปนำกันจะบ่ มันนี่อยู่กุสมานนี่
อยู่ทาง
ของให้เขา
อยู่ทางปราสาทนี่
ไป เข้าไปนำกัน
ไปไป
เนาะ บัดแล้วถ้ามีเวลาก็ไปกินส้มตำกินหยังนำกัน
เอา
เดี๋ยวนี้มือดูมือกันเด้อค่ะเด้อ
เอา ครับ ขอให้คุณตามีความสุขความเจริญ เอา เดินทางกลับ
ได้สิ่งนั้นล่ะจ้า
เออ ไป เอา เมือไปนู่นเลย ไปทางไหน ไปทางนี้บ่ ไป บ่ เอาไปทางนี้ก็ไปทางนี้ไป
เจอกันบ้านตา
เจอกันบ้านตาทางนั้นเนาะ เออ
แล้วแต่เจ้า เจ้าก็นำหน้าก่อน
พาเขาเจ้าไปนำ
เอาไปนำกัน เดี๋ยวเผื่อมีเวลา เดี๋ยวเผื่อเจ๊พาไปกินตำบักหุ่งไป
โอ้ ลืม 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 ป้ายเฮา
เอา จะเสียเมื่อจากไหน
เอาแต่ป้ายมันออกไหม บ่เอา โอ้ย ลืมป้าย ลืมป้ายพี่น้องเอ้ย ลกป้าย เอามามึงดู ลกได้อยู่บ่ตา เออ เอาแต่ป้ายแกะ เอาแต่ป้ายมันออก ไม้มันบ่เอา เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเหล็ก
เป็นเอามีดมาเนี่ย เป็นกล้วย เอามีดมายายไล่เนี่ย
นี่มันเป็นตะปูซื่อๆดอก
ครับ
จะแกะได้อยู่ดอก